เฮ้ยภาวะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบสืบกันมา ก็ขอโอกาสต่อพระอาจารย์นิวัฒน์แล้วก็เพื่อนภิกษุ แล้วขอเจริญพรกับพวกเราทุกคน วันนี้ก็ เอา เรื่องราวเดี๋ยวก่อนเรื่องราวที่ที่ เมื่อคืนพอดีได้ดูไปเปิด YouTube มาแล้วก็ไปเจอ เจอการถกเถียงกัน มันเป็นเรื่องปกติละของคนที่ความเห็นไม่ตรงกัน เมื่อความเห็นไม่ตรงกันมันก็ย่อมย่อมเกิดการถกเถียงขึ้น แต่การถกเถียงเหล่านั้นมันก็มีมีการถกเถียงแบบที่ อยากชนะอยากชนะกันหรือ หรือเป็นการถกเถียงในรูปแบบที่หาข้อสรุปเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจตรงกัน แต่เมื่อคืนดูแล้วก็คงไม่คงสรุปไม่ได้เพราะต่างคนก็ ต่างยึดในสิ่งที่ตนเองแล้วก็ ปัญหาสำคัญคือ ขาดการยอมรับหรือการฟัง ทั้งทั้งที่ที่แต่ละคนก็งัดเรื่องของเหตุผลเรื่องของความเข้าใจ เรื่องของคำพูดของครูบาอาจารย์ มาเป็น เป็นสิ่งที่ยกอ้างเพื่อจะให้เกิดการชนะซึ่งกันและกัน ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ ทางสองฝั่งที่ที่เขาพูดคุยกันก็คือเรื่องของการภาวนานั่นเอง อีกสายหนึ่งก็ว่าการภาวนาเนี่ย มีแต่ลมหายใจเท่านั้น ซึ่ง การจะมาพุทโธสวดอิติปิโสสวดคาถายุบหนอพองหนออะไรนั่นเขาบอกว่ามันไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ในในเรื่องราวเหล่านั้นบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน แต่อีกฝ่ายก็สอนว่าเออก็การพุทโธก็คือการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่ ที่สามารถทำได้ก็พยายามหาเหตุผลและข้ออ้างต่างๆเพื่อมาเถียงกัน แต่ อย่างที่บอกตอนแรกคือเมื่อไม่เปิดใจยอมรับซึ่งกันและกันเนี่ยมันยากมันหาข้อสรุปไม่ได้จนสุดท้ายแล้วก็พยายาม ก็ฟังนะมันก็วนไปวนมาวนไปมาแต่อยากรู้ว่าเออสรุปแล้วเขาจะจบกันยังไง นู่นตีหนึ่งกว่า อยากรู้ว่าเขาจะสรุปกันยังไง ปรากฏว่าสรุปไม่ได้ก็อีกฝ่ายหนึ่งต้องขอยุติเพราะมันมันไม่เกิดประโยชน์ อย่างพวกเราเหมือนกัน อันนี้มันมันอันนั้นมันเรื่องของ ของคน คนที่เขา เขาก็ปฏิบัติธรรมเนาะเขาก็ปฏิบัติธรรมกันทั้งนั้นนะก็ก็แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจกันทั้งนั้นเขาก็เลยเถียงกัน แต่อย่างเราเนี่ยเราถามว่าเราเราเก่งกาจแบบเขาไหมเราไม่ได้เก่งกาจแบบเขา แต่สิ่งหนึ่งที่ครูบาอาจารย์สอนมาก็คือ เราอย่าไปดูถูกใครอย่าไปตำหนิใครอย่าไปว่าใคร เพราะ บางทีเนี่ย การกระทำเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นความถนัดของเขาหรือเป็นความชอบใจและเขาปฏิบัติแล้วเขาได้เห็นผล ได้เกิดความสุขความสงบ ที่เกิดกับเขา แต่ว่าสามารถลดละมานะทิฏฐิได้ไหมเนี่ย ก็ ถ้าเขาลดได้เขาคงไม่มานั่งเถียงกันเสียเวลาเป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกว่าเกือบชั่วโมงเขาคงไม่นั่งมานั่งถกเถียงกัน ก็รู้ว่าเออเขาคงสงบสุขจริงแต่หรือมีความสบายจริง แต่มานะทิฏฐิคงจะไม่ได้ลดน้อยถอยลงกับการปฏิบัติ เพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยบอกว่า ทุกแนวทางทุกแนวทางหรือทุก การกระทำการปฏิบัติเนี่ย ที่ประพฤติปฏิบัติแล้วไม่ได้ขัดกับสิ่งที่พระองค์สอน เพราะเราไม่รู้หรอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย พระองค์สอนอะไรบ้าง แต่เมื่อเราลองประพฤติปฏิบัติแล้วความสุขความสงบ ทิฏฐิมานะความยึดมั่นถือมั่นเราลดน้อยถอยลงเนี่ย เวลาที่เราเจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆเรามีสติสมาธิปัญญาในการแก้ไข หยุดรู้จักหยุดในการมองดูปัญหาว่า ปัญหานั้นแก้ได้หรือไม่ได้ มันมีเหตุปัจจัยอะไรที่เราควรทำและมีเหตุปัจจัยไหนที่ไม่ควรทำนั่นน่ะคือ จะได้ชื่อว่าผลของการปฏิบัติของการภาวนา เดี๋ยวลืมว่าอย่างเราอาจจะ พุทโธอิติปิโส หรือจะบางคนบอกไม่เอาภาวนาอะไรเลยดูลมหายใจอย่างเดียวได้ไหมก็ได้หมดแหละ มันดูแล้วมันไม่ได้แตกต่างหรือว่าผิดแผก ไปจากคำสอนพระองค์เพราะสิ่งที่พระองค์ทรงเน้นเนี่ยพระองค์ไม่ได้ไม่ได้เน้นสิ่งเหล่านี้เลย แต่สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสและทรงสอนเนี่ย พระองค์เอาสิ่งเหล่านี้เป็นบาทฐาน เป็นเครื่องผ่านฉะนั้น ก็อย่างที่นั้นเหมือนอุปมาอุปไมยนั้นบอกว่าการภาวนาเนี่ยก็เหมือนเรือกับพาย สติสมาธิปัญญาก็เหมือนแค่เรือกับพายที่อยากพาเราข้ามโอคะ ข้ามแม่น้ำของความเศร้าโศกเสียใจ เพราะงั้นเนี่ยพอขึ้นฝั่งพระองค์บอกสิ่งเหล่านี้ก็ ก็อยู่กับแม่น้ำนั่นแหละไม่ได้เอาลากขึ้นฝั่งไปด้วย เพราะงั้นบอกเราจะเสียเวลาในการถกเถียงสิ่งเหล่านี้กันเพื่ออะไรในเมื่อ ถ้าเราภาวนาแบบไหนแล้ว เรามีกำลังในการที่จะเห็นตัวเองเห็นข้อบกพร่อง เห็นจุดที่จะต้องแก้ไข เหมือนเราเจอปัญหาที่บอกว่าเราเจอปัญหาแล้วเราแก้ไขปัญหากันยังไง ตัวนั้นแหละอามาว่ามันเป็นเครื่องวัดว่าเรามีความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้ามากน้อยแค่ไหน แต่ตราบใดที่เรายัง เอาสิ่งที่ตนเองทำ เป็นเครื่องถูกต้อง แต่บุคคลอื่นทำไม่ได้ทำอย่างเดียวกับตนเป็นสิ่งที่ผิดนี้ ขึ้นชื่อว่า มานะทิฏฐิเกิดขึ้นเต็มๆเวลาที่พระองค์สอนเนี่ยพระองค์ไม่ได้สอนแบบว่าไปไหนก็อานาปาอย่างเดียวหรือลมหายใจอย่างเดียว แม้แต่ชลินสามิน้องท่านเป็นบุคคลที่บูชาไฟพระองค์ก็ยังบอกข้อดีข้อเสียของการบูชาไฟ แต่ไม่ได้บอกว่าไปถึงก็เธออย่าทำอย่างนี้เลยเธอมาดูลมหายใจเธอ พระองค์เนี่ยไม่เคยไม่เคยสอนแบบยึดมั่นถือมั่นเลย แต่ทีนี้ถ้า ถ้ากลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่ง เขาสอนแล้วก็ต้องบอกว่าอย่างนี้เท่านั้นนะอย่างอื่นผิดบทเนี่ยก็พิจารณาดูให้ดี อันนี้คือคือหลักในการเตือนในการดูกันไว้อะ เพราะว่าอย่าง พระอาจารย์สมบัติเนี่ยท่านบอกว่านักปฏิบัติเนี่ยท่านเคยพูดไว้ เคยพูดกับอาตมาไว้ ท่านบอกนักปฏิบัติเนี่ยดูง่ายดูไม่ยากหรอกว่าใครปฏิบัติไม่ได้บัติ ท่านบอกว่าสังเกตความนอบน้อมถ่อมตนให้ดี ถ้าบุคคลที่เข้าถึงการปฏิบัติอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย การภาวนาเจริญสติศีลสมาธิปัญญาอย่างดีแล้วเนี่ย ความนอบน้อมถ่อมตนจะมีสูง แต่เมื่อใดก็แล้วแต่เนี่ย ปฏิบัติเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ทิฏฐิมานะตัวตนยังคงยึดมั่นถือมั่นอยู่ ยังเหนียวแน่นยังแข็งกระด้างอยู่ ก็ยังขึ้นชื่อว่าห่างไกล ต่อให้เกาะชายจีวรของพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้ชื่อว่านักปฏิบัติหรือ ภิกษุของพระองค์เลย แต่กับบุคคลเนี่ยบางบุคคลที่แบบ ว่าปฏิบัติแบบ อย่างเคยมาเคยฟังอยู่องค์นึงก็บอกโอ้โหศีลของพระองค์เยอะจังเลย ข้าพระองค์ไม่ไหวจริงๆขอสึกแล้ว รักษาไม่สามารถรักษาศีลได้เลยมันทุกข์มากมันรู้สึกมันไม่สบาย เรื่องของการปฏิบัติใจก็ไม่สบาย พระองค์บอก เอางี้แล้วกันเธอรักษาใจข้อเดียวได้ไหมอ่ะ พอพอพอองค์นั้นท่านได้ฟังเนี่ยบอกโอ้อย่างเงี้ยได้ ถ้าเหลือแค่ใจข้อเดียวเนี่ยข้าพระองค์ทำได้ สรุปแล้วท่านก็จบกิจเป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่ได้บอกโอ้โหไม่ได้มีแบบต้องภาวนาแบบนั้นแบบนี้เท่านั้นหรืออะไรนั้นไม่มีหรอกในการสอนของพระพุทธเจ้า เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้สื่อการสอนมีเยอะ มีเยอะมาก ไม่เหมือนเมื่อก่อนอย่างหลวงพ่อมาเนี่ย ทำไมต้องวิ่งหาครูบาอาจารย์ทำไมต้องถ่อจากสมุทรปราการถ่อไปถึงสกลนคร เพราะครูบาอาจารย์ที่จะแนะนำชี้แนะเนี่ยหายาก ที่มีก็ระดับโอ้ระดับประเทศระดับลูกศิษย์เป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนนี่เราเข้าไม่ถึง แต่พระอาจารย์เนี่ย ให้เวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันดูเข้าถึงง่าย และได้รับคำแนะนำอย่างง่าย แต่เดี๋ยวนี้พวกเรานี่อาศัยสื่อที่เห็นธรรมะมาก ก็เลยมีข้อเปรียบเทียบมาก พอมีเปรียบเทียบมากก็มีดีไม่ดีมีชอบใจไม่ชอบใจมากขึ้นไปด้วย กลายว่าธรรมะณปัจจุบันกลายเป็นธรรมะที่เสริมสร้างกิเลสตัณหา ความยึดมั่นถือมั่น ก็น่ากลัวอยู่ น่ากลัวเพราะว่า บุคคลที่รู้เพียงน้อยนิด แต่ ก็ยึดว่า คำสอนเหล่านั้นถูกต้องและดีที่สุดแล้วก็ประกาศออกไปมีลูกศิษย์เรืองแสนเนี่ย แต่ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มเดียวกันอย่างเมื่อกี้ไปกราบหลวงตาให้แล้ว หลวงตาก็ยังบอกว่า อะไรก็แล้วแต่นะหลวงตาขออย่างหนึ่งอย่าไปว่าใครเขา เขาไม่ใช่สายเราเขาไม่ได้ปฏิบัติแบบเราเขาจะปฏิบัติที่แตกต่างจากเราเขาก็อย่าไปว่าเขา เขาจะขึ้นสวรรค์ลงนรกมันก็เรื่องของเขา ไอ้เรานี่หลวงพ่อสอนแต่เรื่องของพระนิพพานเพียงฝ่ายเดียว ไม่ได้สอนให้ไปยึดมั่นถือมั่นไปโจมตีใครหรือไปตำหนิใครไปว่าใคร แต่ในการพูดบางทีก็อาศัยสิ่งเหล่านี้มาบอกมาเตือนพวกเราให้ระวังจิตระวังใจกันให้ดี อย่าได้เข้าไปยึดมั่นถือมั่นแม้แต่คำสอนของอาตมาเอง หรือคำบอกกล่าวที่อาตมาเคยเล่าให้ฟังหรืออะไรก็ไม่ใช่บรรทัดฐานที่จะไปวัดว่าใครผิดใครถูก แต่มันเป็นเรื่องของการที่เราปฏิบัติแล้วเราเกิดความสุขมีสติปัญญามันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม จากคนที่โง่เง่าคนที่ไม่รู้ความ ไม่รู้จักการแก้ไขปัญหา แต่พอได้ครูบาอาจารย์ชี้แนะก็เริ่มมีสติปัญญาบ้างในการที่จะเออ สิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรสิ่งไหนที่เราควรทำหรือไม่ควรทำในเวลาส่วนตัวจะทำอะไรก็ทำในเวลาส่วนรวมเราควรทำอะไรก็ควรรู้บ้างเอางั้นเนี่ย ในสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนเนี่ย แม้แต่พระองค์ ทรงเน้นนักเน้นหนาก็คือสิ่งเหล่านี้ สิ่งการที่เราขึ้นมาอยู่กับโลกแล้วแล้วเราจะทำอะไรให้กับโลกบ้าง เราจะไปเนี่ยเราจะไปแบบสง่างามหรือจะไปแบบตกต่ำต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ไปนี่ก็คือแสดงว่าศีลไม่มีเลยบกพร่อง ศีลตกต่ำแบบ ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตงูสาอสุรกาย แต่อย่างน้อยถ้าเรา คงความมีศีลไว้รักษาศีลอย่าง ไม่ต้องถึงกับเข้มงวดหรอกแต่อย่างน้อยวันหนึ่งเราก็แบ่งเวลาให้ถูกต้อง มีศีลบ้างก็ยังดีกว่าไม่มีเลย ท่านบอกว่าใส่เสื้อผ้าขาดก็ยังดีกว่าเดินแก้ผ้าเนาะท่านเปรียบเทียบให้ฟังเพราะงั้นเนี่ย ก็พยายามพยายามกระทำกันให้ดี รักษาจิตรักษาใจกันให้ดี ยิ่งสื่อมากการศึกษาค้นคว้าการเรียนรู้ก็มีให้เราศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ได้มากขึ้นก็ ก็ระวังกันสำรวมระวังกันให้ดีเนาะแล้วก็เลือก เลือกสิ่งที่มันเหมาะกับตนเองไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องทำแบบที่อาตมาทำหรืออย่างที่ใครๆสอน เราเลือกในส่วนที่ตัวเราสามารถที่จะประคับประคอง ชีวิตตนเองให้มีความสุขได้ก็เพียงพอแล้ว ท้ายสุดของการพูดคุยกันวันนี้ก็ขอให้พวกเรานั้น จงเป็นผู้มีสติปัญญามีสมาธิตั้งมั่น ไม่ว่าจะทำกิจการใดก็ขอให้สำเร็จสมดังใจปรารถนาความต้องการทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ